เปิดวาร์ปนักวอลเลย์บอลหน้าตาดีฝีมือเด่นวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2022-2023 1. คังกันทามิล่าตำแหน่งบีหลังเปิดคนแรกด้วยบีหลังต่างชาติจากสโมสรนครราชสีมาทามิล่าเป็นบีหลังมือซ้ายของทีมชาติมองโกเลียก่อนเปิดลีกหลายคนก็มองข้ามผู้เล่นคนนี้ไปไม่คิดว่าจะโชว์ผลงานได้ดีสักเท่าไหร่แต่เขาบอกไว้ก่อนเลยว่านอกจากหน้าตาขาวตี๋สไตล์เอเชียของหนุ่มคนนี้แล้วฝีมือก็ดีไม่แพ้หน้าตาเลยนัดล่าสุดพาทีมโคราชตบชนะแชมป์เก่าอย่างไดมอนด์ฟู้ดไปได้ 3-1 เซตแถมยังติดผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์อีกด้วยทามิล่าถนัดมือซ้ายไม่พอแถมยังเทคสูงตบหนักอีกด้วยถือว่าโคราชเสริมมาถูกจุดเลยสำหรับหนุ่มคนนี้และแน่นอนด้วยรูปร่างหน้าตาดียิ่งเล่นยิ่งมีคนเชียร์เสียงกรี๊ดตอนตบได้แต้มดังไม่แพ้ผู้เล่นไทยเลยทีเดียว 2. โด่งจักกิจจันไตตำแหน่งบอลเร็วผู้เล่นอีกหนึ่งคนของสโมสรเกาะกูดเพิ่งติดบอลเร็วยอดเยี่ยมของสัปดาห์ล่าสุดไปหมาดๆสำหรับดาวรุ่งทีมชาติไทยคนนี้โด่งเป็นบอลเร็วอีกคนที่เล่นได้อย่างโดดเด่นในไทยแลนด์ลีกด้วยความคล่องตัวและลูกตบที่รวดเร็วมีบอลไหลหลังที่ทีมชายไม่ค่อยเล่นกันแถมยังกระโดดได้สูงอีกด้วยจึงเป็นอีกหนึ่งคนที่หลายคนจับตามองถึงอนาคตในการติดทีมชาติอีกทั้งหน้าตาที่น่าเอ็นดูจึงทำให้หลายคนปันใจไปเชียร์หนุ่มคนนี้อยู่ไม่น้อยก็ต้องมารอลุ้นกันว่าโด่งจะช่วยให้เกาะกูดผ่านเข้าสู่รอบที่2ได้หรือไม่ 3. บาเรน ธนทัศน์ทวีรัตน์ตำแหน่งบีหลังเป็นผู้เล่นมากความสามารถอีกคนจากสโมสรเกาะกูดโดยฤดูกาลนี้ถูกโยกมาเล่นในตำแหน่งบีหลังอย่างเต็มตัวแล้วหลังจากปีก่อนถูกโยกไปโยกมาจนเล่นได้ไม่เต็มความสามารถบาเรนเป็นหนุ่มอีกหนึ่งคนที่ถูกพูดถึงตีคู่มากับเจ้าโด่งแถมยังหล่อคนละแบบอีกด้วยหลายคนก็เลยเรียกได้ว่าชอบทั้งคู่พร้อมกันไปเลยบาเรนมีจุดเด่นที่บอลตีที่หนักยิ่งถูกโยกมาบีหลังยิ่งตีได้เต็มมือมากขึ้นเป็นกำลังหลักสำคัญของทีมในปีนี้เลยแถมยังเป็นอีกหนึ่งคนที่คอยประคองทีมในสถานการณ์ที่ไม่สมบูรณ์ในตอนนี้อีกหวังว่าเราจะได้เห็นฝีมือของบาเรนในเลกต่อไปกันนะคะ 4. แบมจิดาภานาหัวหนองตำแหน่งตัวรับอิสระข้ามฟากมาที่ฝั่งทีมหญิงกันบ้างกับตัวรับอิสระดาวรุ่งกับการสังกัดสโมสรไดมอนด์ฟู้ดเป็นปีแรกในฤดูกาลนี้แบมเปิดตัวได้อย่างยอดเยี่ยมในการรับหน้าที่ตัวรับอิสระในการรับบอลแรกให้กับทีมเห็นได้ชัดว่าฝีมือพัฒนาขึ้นมากกว่าปีที่แล้วสามารถเล่นได้ตามมาตรฐานที่ควรจะเป็นเหมาะเลยกับการติดแคมป์ทีมชาติในปีหน้านอกจากการรับบอลแรกแล้วการวิ่งรองหยอดหรือรับบอลตบของแบมก็ทำได้ดีมากอีกด้วยครบเครื่องเลยทีเดียวกับผู้เล่นอายุน้อยคนนี้ตั้งแต่รอนัดเจอสุพรีมกันเลยค่ะกับการแข่งกับตัวรับอิสระทีมชาติอีก2คนว่าแบมจะโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมแค่ไหน 5. เหมียว วัชริยานวลแจ่ม ตำแหน่งบอลเร็ว บอลเร็วดีกรีทีมชาติจากสโมสรสุพรีม เรียกได้ว่าโชว์ฟอร์มได้ดีตลอดสำหรับการเล่นไทยแลนด์ลีก เหมียวเล่นได้ครบเครื่อง มีทั้งบอลสั้นหน้าที่สับข้อมือเร็ว เล่นกับโสระยาได้อย่างเข้าขา และยังมีการไล่บล็อกที่น่าชื่นชม โค้ชสั่งให้จับใคร เธอก็จะจับบล็อกคนนั้นได้อยู่ทั้งแมตช์หายากมากกับบอลเร็วที่มีเซนส์การบล็อกแบบเธอ ถึงแม้จะโดนครหาในเรื่องของส่วนสูง แต่เหมียวก็ได้ใช้ความสามารถของตัวเองก้าวผ่านมาได้ในฤดูกาลนี้ก็เอาใจช่วยให้สุพรีมกลับมาคว้าชัยได้อีกครั้ง นี่ก็เป็นเพียงผู้เล่นส่วนหนึ่งจากเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2022-2023 ที่จะชวนทุกคนเข้าไปส่องไปให้กำลังใจพวกเขาและพวกเธอ และยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่ได้เปิดวาร์ปมาให้ทุกคนได้รู้จัก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก เก๊ตโต้ trueid อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ